ทำไมคนไทยยังคิดถึงทักษิณ ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องสำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำติดลบอย่างต่อเนื่องได้รับผลกระทบกันไปทุกหย่อมหญ้าไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือชนชั้นแรงงานที่หาเช้ากินค่ำหรือกระทั่งบรรดาเศรษฐีก็ได้รับผลกระทบ เพราะหุ้นที่ถือไว้เจอพิษเศรษฐกิจจนราคาตกราวรูดสินทรัพย์จำนวนมากหดหายไปมหาศาล ซึ่งก็ไม่รู้จะหาทางออกกันอย่างไรให้ดีขึ้นไปกว่านี้ เรื่องนั้นยังแก้ไม่ได้ก็มาเจอเรื่องฝุ่น PM 2.5 กับเรื่องไวรัสโคโรนาที่ระบาดจากนครอู่ฮั่นประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาทั้งระยะต้นระยะกลางและระยะยาวหรือกระทั่งบริหารจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าที่กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนล้วนแต่เกิดปัญหาจนเสียงบ่นดังขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เห็นแฮชแท็กฮิตในโลกทวิตเตอร์ว่าอะไรเฮงๆซวยๆ ซึ่งก็น่าตลกว่ายังมีกลุ่มองครักษ์ที่ออกมาตอบโต้หาว่าเอาทุกเรื่องมาโยนให้รัฐบาลและไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อน ก็น่ามึนงงว่าในเมื่อรัฐบาลที่มีรายได้มาจากภาษีของประชาชนทำอะไรไม่เหมาะสมไม่ถูกใจประชาชนไม่มีสิทธิ์แสดงออกกันแล้วหรือถ้าเป็นรัฐบาลที่เลือกมาย่อมสามารถตำหนิได้อย่างว่า แต่รัฐบาลที่ไม่ได้เลือกมาในลักษณะผีจับยัดเช่นนี้ จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้มันก็เกินไปหน่อยเพราะหากมองลึกไปในแต่ละปัญหาก็พบความเฉยเมยของรัฐบาลอย่างเห็นได้ชัดอาทิเรื่อง PM 2.5 ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ก็ไม่มีการแก้เป็นรูปธรรมพูดกันโครมๆจะลดการเผาไร่ให้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วมาตรการรองรับคืออะไรเอาเงินซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำมาซื้อรถตัดอ้อยให้เกษตรกรใช้ไหม ที่ว่าลดการใช้รถเก่าแต่รถขสมก.นี่สุดโบราณเรื่องลดภาษีรถไฟฟ้ายกคุณภาพน้ำมันดีเซลได้ตรองกันบ้างหรือไม่ส่วนไวรัสโคโรนานี่ก็เกี่ยวกับความรู้ประสบการณ์การรับมือภาวะวิกฤตก็เห็นอยู่ว่าล่าช้าไม่เป็นเอกภาพบางคนยังลอยตัวอยู่เหนือปัญหาส่อจะทำให้ประเทศอันตรายประชาชนต้องเสี่ยง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยยังคิดถึงทักษิณชินวัตร สมัยนายกทักษิณดีขนาดไหนทำไมคนไทยยังคงคิดถึง ทำไมหลายคนยังคงคิดถึงรัฐบาลสมัยนายกทักษิณไปดูกันว่าเพราะอะไรสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตรครั้งแรกที่มีเงินแค่30 บาทก็รักษาได้ทุกโรค โครงการดีๆที่ช่วยให้คนไทยทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ปราบยาบ้าอย่างจริงจัง มีการจัดการกับผู้ค้ายาเสพติดอย่างจริงจัง ยาบ้าที่เคยหาซื้อง่ายและราคาถูกก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีบทลงโทษรุนแรง โครงการบ้านเอื้ออาทร อีกโครงการที่ช่วยเหลือให้คนจนมีบ้านเป็นของตัวเองในราคาย่อมเยา ปลดหนี้ IMF ได้ก่อนกำหนด รัฐบาลทักษิณชินวัตรสามารถปลดหนี้มูลค่ากว่า 500,000 ล้านบาท ทำให้คนไทยหลุดพ้นจากข้อบังคับด้านการเงินของ IMF ราคาพืชผลทางการเกษตรสูง แก้ปัญหาราคายางตกต่ำด้วยการร่วมมือกับมาเลเซียและอินโดนีเซียเพื่อกำหนดราคายาง และร่วมมือกับอินเดีย ปากีสถาน จีน และเวียดนามเพื่อกำหนดราคาข้าว โครงการ1ตำบล 1ผลิตภัณฑ์ โครงการส่งเสริมธุรกิจจากภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยโครงการนี้สร้างรายได้ให้ชาวบ้านกว่า 40,000 ถึง 60,000 ล้านบาทต่อปี ปราบหวยใต้ดินด้วยโครงการหวยบนดิน นอกจากแก้ปัญหาหวยใต้ดินแล้ว ก็ยังสร้างรายได้ให้รัฐ โดยรัฐนำรายได้ไปใช้เป็นทุนการศึกษาในโครงการ1อำเภอ1ทุน เรียนเมืองนอกฟรีด้วยโครงการ1อำเภอ1ทุน เป็นที่รู้จักในชื่อทุนหวย โดยทุนหวยจะมอบทุนจำนวน 926 ทุนให้นักเรียนไทยได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีทั้งในไทยและต่างประเทศ ปัจจุบันนี้แม้จะไม่ได้เป็นนายก แต่ผลงานก็ยังคงอยู่ตลอดไป เปรียบเทียบรัฐบาลปัจจุบันกับทักษิณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บินไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ในฐานะประธานอาเซียน จะได้แสดงบทบาทระดับโลกหลายเรื่อง แต่วาระสำคัญที่เป็นหน้าเป็นตาประเทศ คือการประชุมระดับสูงว่าด้วยหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ซึ่งไทยเป็นตัวตั้งตัวตี ร่างปฏิญญาให้ UN นำไปผลักดัน ในฐานะที่วางระบบหลักประกันประสบความสำเร็จมา 17 ปี เมื่อชาวบ้านได้อ่านหรือฟังข่าวแล้ว หัวร่อกาก นี่มัน 30 บาทรักษาทุกโรค ผลงานทักษิณนี่หว่า บัตรทอง ซึ่งท่านผู้นำบ่นอยู่เนืองๆว่าเป็นภาระงบประมาณ ตอนรัฐประหารใหม่ๆ ก็ให้สตง.เข้ามาจับผิด จนระบบจัดซื้อยา ปั่นป่วน ใช้มาตรา 44 เด้งเลขาธิการสปสช.
พยายามจะแก้กฎหมายหรือค่าใช้จ่ายรายหัวแต่โดนต่อต้านจนทำไม่สำเร็จก็พลิกกลับมาโหนเสียเลยเช่นฉวยมายัดใส่บัตรคนจนหาเสียงว่ารักษาฟรี ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านจะไปพูดอย่างไรที่แน่ๆคงไม่พูดถึงทักษิณไม่สามารถให้เกียรติผู้สถาปนานโยบายที่ถูกตราหน้าว่าเลวร้ายแต่น่าสงสัยจังทำไมไม่พูดนโยบายประชารัฐแจกบัตรคนจนแจกเงิน200 300ลดเหลื่อมล้ำหรือแจกเงินไปเที่ยวหัวละพันให้คนทั้งโลกตกตะลึงการเปรียบเทียบประยุทธ์กับทักษิณไม่ใช่แค่ชาวบ้านท่านผู้นำก็มีปมกระทั่งโวยวายเมื่อถูกโจมตีเรื่องช่วยน้ำท่วมว่าไม่มีใครทำได้ต่อให้เรียกไอ้คนที่อยู่เมืองนอกกลับมาก็ทำไม่ได้ ผลคือคนเกือบทั้งประเทศแม้แต่คนเกลียดทักษิณก็เชื่อว่าทักษิณน่าจะทำได้ดีกว่าไม่ใช่แค่มีฝีมือบริหารจัดการภาวะวิกฤตแต่ทักษิณมาจากการเลือกตั้งใส่ใจความรู้สึกชาวบ้านเป็นคนที่เคยผ่านระบบราชการแล้วมาเป็น CEO อัศวินคลื่นลูกที่3ไม่ใช่ทหารที่อยู่แต่ในกรมกองจนเป็นผบ.ทบ.และเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร วิสัยทัศน์ประสบการณ์โลกกว้างโลกแคบต่างกันลิบลับรวมถึงที่มาของอำนาจ ทำไมคนยังเทียบประยุทธ์กับทักษิณทั้งที่ทักษิณโดนรัฐประหารไป13ปีใครก็รู้ว่าไม่มีทางกลับมาเป็นนายกได้อีกเป็นความรู้สึกหวนหาเสียมากกว่า น่าจะเป็นเพราะประชาชนสุดแสนเบื่อหน่ายรัฐบาลคสช.ปกครองมา5ปีเสรีภาพถูกจำกัดบริหารแบบรัฐราชการเศรษฐกิจก็ย่ำแย่เฝ้ารอการเลือกตั้งหวังว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ไหนได้ยังเป็นลุงทีแรกๆก็ยังให้โอกาสหรือพูดให้ถูกก็จำยอมหวังว่ามีนักการเมืองเข้ามาร่วมอะไรๆจะดีขึ้นแต่นอกจากควันกัญชาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ผู้นำก็ยังอวดอำนาจเหมือนเดิมแม้ไม่มีมาตรา 44 ทำอะไรไม่เคยผิด องค์กรอิสระตีความฝ่ายค้านจะแก้รัฐธรรมนูญก็บอกเอาเวลาไปแก้ปัญหาปากท้องดีกว่าถวายสัตว์ไม่ครบก็แก้น้ำท่วมดีกว่าที่ไหนได้แก้ปัญหาไม่ได้สักอย่าง พอคนของตัวเองมีปัญหาเช่นรัฐมนตรีถูกแฉคำพิพากษาศาลออสเตรเลียว่าติดคุก4ปีไม่ใช่8เดือนก็ย้อนว่ารัฐบาลไหนบ้างไม่มีตำหนิ ลูกสมุนก็ตีฝีปากว่ายุคนี้ยังดีกว่ายุคทักษิณยิ่งลักษณ์หรืออย่างน้อยยุคพวกเองก็เลวเหมือนกันแต่กลับทำให้ประชาชนคิดว่าถ้าทักษิณมีอำนาจขนาดนี้เศรษฐกิจคงดีกว่าเยอะเลย 13 ปีผ่านไปมันเกิดการเปรียบเทียบผู้คนเริ่มคิดถึงยุคทักษิณยุคที่ประเทศยังดูมีอนาคตพูดในเชิงระบบรัฐธรรมนูญ 2540 ทำให้ประชาชนมีความหวังว่าจะร่วมกันสร้างประชาธิปไตย พอทักษิณและพรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้ง ก็นำประเทศเข้าสู่มิติใหม่ แม้ทำไม่ถูกบางเรื่องก็ต้องต่อสู้กันในวิถีประชาธิปไตย ถ้าไม่ปลุกความเกลียดชังกันจนเกิดรัฐประหาร ประเทศคงไม่ตกต่ำดำดิ่งเช่นทุกวันนี้